อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกับข้าวเช้านี้ครับ สัปดาห์นี้นะครับ อยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพงษ์ประยงครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครติดตามรายการของเราเป็นประจำเนี่ย ก็จะทราบกันดีอยู่ว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปหาร้านอร่อยอร่อยกัน แต่ในช่วงนี้นะฮะก็เป็นช่วงวิกฤตการณ์โควิดระบาดอย่างหนักฮะเราเลยควรที่จะต้องงดเดินทาง และเราก็จะปรับรูปแบบรายการโดยให้ทางร้านอาหารส่งอาหารมาให้เราแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้นะฮะเมนูที่น่าทานแบบนี้ร้านอะไรส่งมาไปหาคำตอบกันครับ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารต๊ะตอนยอนอาหารเหนือค่ะ ก็ร้านเปิดมาได้ 5 ปีแล้วนะคะ ร้านอยู่ในซอยนวลจันทร์ 36 ค่ะ ก็มีอาหารเหนือทั้งอาหารเหนือพื้นบ้านแล้วก็อาหารเหนือฟิวชั่นค่ะ ช่องทางการติดต่อของร้านนะคะ ก็เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ 0909724163 นะคะ ร้านอยู่ในซอยนวลจันทร์ 36 ค่ะ เข้ามาประมาณ 600 เมตรนะคะ ก็ร้านอยู่ขวามือเห็นได้ชัดนะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรมาได้นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาสั่งที่ร้าน ก็สามารถสั่งผ่านทาง Delivery ค่ะ ก็ได้ทั้ง GrabFood LINE MAN แล้วก็ Robinhood ได้เลยค่ะ ท่านไหนที่ชอบทานอาหารเหนือนะคะ ก็สามารถมาลองได้นะคะ ร้านต๊ะตอนยอนอาหารเหนือค่ะ ก็มีทั้งอาหารเหนือแท้ๆจากเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อาหารฟิวชั่นค่ะ สามารถมาลองทานได้นะคะ
ขอกราบขอบพระคุณร้านต๊ะตอนยอนมากๆนะฮะที่ส่งเมนู ความอร่อยให้เราได้ชิมกันในวันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูในเมนูแรกกันเลยดีกว่านะฮะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะฮะว่าเมนูที่เราได้เห็นกันในวันนี้หลายๆเมนูเนี่ยไม่ได้หากินกันง่ายๆแล้วก็หลายๆเมนูเป็นเมนูประยุกต์ซึ่งอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ก่อนที่จะรับประทานนะฮะเราต้องล้างมือทำความสะอาดก่อนครับ เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะอันนี้สปาเกตตี้ไส้อั่วไข่กุ้งครับโอ้โหนะมีความผสมผสานกันระหว่างความเป็นสปาเกตตี้ Italian food นะฮะมาผสมกับความเป็นเหนือนะฮะกับไส้อั่วนะฮะแล้วก็มีไข่กุ้งเสิร์ฟมาด้วยนะฮะสำหรับเอาไว้โรยหน้านะครับผมขออนุญาตตักชิมเป็นคำๆไปนะครับร้านจะผัดในรูปแบบคล้ายๆกับกิน ผัดน้ำพริกเผานะฮะเหมือนอันนี้น่าจะเป็นใบโหระพามีการผัดเส้นในสไตล์เหมือนผัดน้ำพริกเผาแล้วก็ได้ลิ้มรสชาติไส้อั่วซึ่งถ้าใครชอบไส้อั่วเนี่ยก็จะรู้ว่าจะมีกลิ่นของเครื่องเทศในความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นอาหารเหนือเป็นเมนูที่ลงตัวมากๆแล้วที่สำคัญผมชอบร้านอาหารนี้นะแค่เมนูแรกนะรู้เลยว่าร้านนี้ปรุงอาหารรสชาติกลมกล่อมและจัดจ้านเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปกันครับมาที่เมนูต่อไปครับเมนูนี้มีชื่อยาวหน่อยฮะเมนูนี้มีชื่อว่า ข้าวขยำปูปูอ่องไข่กุ้งนะชื่อยาวมากๆอันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมไม่เคยได้กินเลยนะแต่ ถ้าเราได้ยินชื่อเราจะเริ่มคุ้นกับคำว่าปูอ่องหรืออ่องปูนั่นก็คือไข่ปู แล้วก็น่าจะต้องมีไข่กุ้งเพราะมันมีอยู่ในชื่อเมนูและที่สำคัญนะฮะปูเนี่ย เป็นตอนๆแบบนี้เลยฮะ หรือ รสชาติอร่อยครับไม่เคยรับประทานเมนูนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้กลิ่นของปูได้สัมผัสเนื้อปูได้สัมผัสไข่กุ้ง แล้วก็มา ตัดด้วยความหอมของหัวหอมพริกความเปรี้ยวของมะนาวโอ้โหเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดยอดจริงๆถ้าใครสนใจอยากจะทานนะอันนี้ผมแนะนำ หายาก แล้วก็อีกหนึ่งเมนูฮะ อันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าสำหรับผมนะถ้าเดินทางไปทางภาคเหนือนะแล้วก็เดินตามตลาดเนี่ยจะต้องตามหาเมนูนี้เลยนั่นคือเมนูที่มีชื่อว่าปูอ่อง หรืออ่องปู อ่องปูนี่คือเมนูที่เขาใช้ไข่ปูนาเนี่ยเอามาผสมกับไข่แดง แล้วก็มาผสมกับเกลือแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางภาคเหนือนะเขาก็จะเสิร์ฟกับกระดองปูเลยใส่ไปในกระดองปูแล้วก็ ใส่ไข่ปูนี้ลงไปแต่ทางร้านนี้นะฮะเขาเสิร์ฟมาแบบนี้เลยครับมาเป็นกระปุกเลย และเมนูต่อไปครับเมนูนี้นะฮะคือเมนูข้าวซอยหมูชาชูครับตอนนี้นะฮะอย่างให้เรารู้กันนะว่าฮิตมากๆเลยนะครับกับการที่เอาหมูชาชูเนี่ยมาประยุกต์กับอาหารตามเมนูต่างๆร้านนี้นะฮะเสิร์ฟข้าวซอยเป็นบะหมี่เส้นแบนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องเคียงก็แน่นอนครับหอมแดง ฮะแล้วก็มีพริกแล้วก็มีหมูชาชูนะท่านผู้ชมดูอาหารอยากให้ดูหมูชาชูนะครับนี่หมูชาชูจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าร้านไหนอ่ะจะหมักมันได้อร่อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ร้านนี้ฮะ น้ำของข้าวซอยอร่อยมากๆเลยนะฮะคือ เข้มข้นรสชาติจัดจ้าน คือจัดมาหมดเลยนะฮะคือจัดมาแบบกลมกล่อมลงตัวมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะฮะได้มารับประทานกับหมูชาชูเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยคือ ความนุ่มความเปื่อยของมันและที่สำคัญคือ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้มิติของความอร่อยคือเรากินข้าวซอยแบบนี้ซึ่งปกติเราก็จะกินกับไก่หรือหมูหรือเนื้อที่มันต้มอยู่อย่างเนี้ยแต่อันเนี้ยหมูชาชูเนี่ยคือเราจะหอมกลิ่นของ เหมือนมันถูกย่างมาด้วยเตาถ่านหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เราเพิ่มมิติของความอร่อยในการรับประทานข้าวซอยจานนี้เลยสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณร้านต๊ะตอนยอนมากๆครับขอบคุณครับทางร้านก็เปิดให้ท่านผู้ชมสั่ง แล้วก็ทางร้านก็ให้บริการทาง Delivery นะฮะกับช่วงที่เราจะต้องหยุดอยู่บ้านกันแบบนี้นะครับสั่งกันได้เลยครับอร่อยจริงๆและสำหรับช่วงหน้าครับเชฟปูฮะรอท่านผู้ชมอยู่ครับเชฟปูจะนำสูตรเด็ดจะนำเคล็ดลับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรติดตามช่วงหน้าครับ
กับข้าวเช้านี้
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคาร วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกับข้าวเช้านี้นะฮะและตอนนี้ครับเชฟปูก็ยืนอยู่ข้างๆแบงค์แล้วนะฮะต้อนรับเชฟปูครับผม
สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาในธีม Power Ranger เลย
โอ้โห
ป้องกันอย่างสุดขีด
เอาให้สุดเลย
ให้มันรู้ไป
ครับ
วันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมูนุ่ม แต่เป็นราดหน้าหมูนุ่มที่ทำง่ายมาก
อืม
เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อน
ครับ ครับผม
อันนี้คือหมูนุ่ม
ครับ
มีข้าวโพดอ่อน มีแครอทกะหล่ำปี
ครับ
อันนี้เห็ดหอมกับเห็ดออรินจิ
ครับ
เส้นใหญ่ อันนี้เป็นแป้งนะครับ แป้งข้าวโพดผสมน้ำนะพริกไทย
ครับ
อันนี้น้ำมันงานะครับคุณผู้ชม
ครับ
เหล้าจีนไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้
ครับ
อันนี้เต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็มีกระเทียม
ครับ
ทีเด็ดคุณผู้ชม ย้ำทุกอาทิตย์
ครับ
อันนี้เรียกว่าซอสวิเศษ
ครับ
ซอสวิเศษมีส่วนผสมของซอสปรุงรส 1 ส่วน
ครับ ครับ
น้ำตาลทราย2 ส่วน
ครับ
น้ำมันหอย3 ส่วน
ครับ
ผสมคนให้เข้ากัน
ครับ
เสร็จเรียบร้อยจะไปผัดผักก็ได้ ผัดกะเพราก็ได้ทำราดหน้าโกยซิมหมี่หูฉลามอะไรทำได้หมดเลยคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นะอยากให้คุณผู้ชมทำกินเองที่บ้าน
ไม่ ต้องคอยมาปรุงทีละอย่างทีละอย่างเราผสมกันไปเลย
ผสมกันไปเลยอยากใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบ
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มต้นก่อน มาเริ่มต้นในการทำเส้นก่อนนะคุณผู้ชมเสน่ห์ของราดหน้าเนี่ยมันอยู่ที่เส้นหอมหรือไม่หอม
ครับ
พวกนั้นเนี่ยเขาใช้พวก กระทะเหล็ก
ครับ
ตั้งร้อนๆแล้วก็เอาเส้นไปคั่วแต่เราเนี่ยทำอยู่ที่บ้าน
ครับ
เราทำอยู่ที่บ้านเราก็มีกระทะเทฟลอนแบบนี้
ครับ
นะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะเราใช้วิธีการคั่วๆนิดหน่อยพอ
ครับ
นะครับผมเส้นใหญ่เนี่ยซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าหรือตลาดก็แล้วแต่คุณผู้ชมสามารถจะเก็บไว้ในช่องฟิตได้นะ ยิ่งเก็บไว้ในช่องฟิตเนี่ยมันแข็งๆพอเรามาผัดมันนุ่มไง
อ๋อ ครับ
มันนุ่มมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรต้องบอกงี้ก่อนว่าทำกับกระทะเหล็กกับกระทะเทฟลอนนี่ไม่เหมือนกันกระทะเทฟลอนนี่อย่าใช้ไฟแรงมาก
อืม ครับ ครับ
นะครับเราแค่รอให้น้ำมันเนี่ยมันอุ่นได้ที่แล้วก็เป็นไฟกลางๆคั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เราพักใส่ถ้วยไว้ก่อน
ครับ มา ครับพักไว้ก่อน
มาดูในส่วนของการทำราดหน้า
ครับตรงนี้แหละฮะ
เริ่มต้นเลยใส่กระเทียมลงไป
ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะใส่ในส่วนของเหล้าจีน
ครับ
โอเคแล้วก็จะเติมน้ำซุปหลังจากนั้นใส่หมูนุ่มลงไปเลย
ครับ ปึ๊บ
โอเคเดี๋ยวเราจะรอให้หมูเนี่ยสุกก่อนนะ
ครับ
ตอนระหว่างนี้หมูก็เริ่มจะสุกนะครับผมก็จะใส่พวกเห็ดลงไปไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมเห็ดออรินจินะเห็ดฟางใส่ลงไปให้หมดหลังจากนั้นนะครับก็จะ
ครับ ครับ
ใส่ แครอทกับข้าวโพดอ่อน
ครับ
นะใส่ลงไปเลยระหว่างนี้เติมนี่ซอสวิเศษ
ซอสพิเศษ
ใส่ลงไปช้อนหนึ่งนี่นะครับผมก็จะใส่กระหล่ำปีใส่ลงไปเลย
ครับ
อันนี้ผมใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับเต้าเจี้ยวนี่เป็นเต้าเจี้ยวเม็ดนะ
ครับ ครับ
เต้าเจี้ยวเม็ดเวลากินโดนมันจะกรึบๆหน่อยแล้วก็ไม่เค็มมากนะครับคุณผู้ชมถ้าบางคนไม่อยากให้เค็มเลยแต่อยากให้มีกลิ่นของเต้าเจี้ยวแนะนำว่าให้เอาเต้าเจี้ยวเม็ดเนี่ยไปล้างน้ำสักนิดหน่อยก่อน
ครับ ครับ อืมครับเป็นเมนูที่ทำแล้วก็ยืนท้องร้องไปนะฮะตอนนี้
นะ อ๋อตอนนี้เดือดได้ที่แล้วสุดท้ายนะครับผมจะใส่น้ำมันงาไปเล็กน้อยหลังจากนี้เราก็จะตีแป้งครับผมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะจัดเสิร์ฟกันนะครับ
ครับ แต่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนู
ราดหน้าหมูนุ่ม
โอ้โห ง่ายกว่าที่คิดนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านที่ใครอยากจะลองทำนะฮะก็ทำตามได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ดูแล้วจำสูตรไม่ได้จำส่วนผสมไม่ได้อยากจะดูซ้ำนะฮะท่านผู้ชมสามารถเปิดได้ที่
ครับผม ทำตามได้ ครับ ครับ
YouTube นะฮะกับเพจของเรากับเพจที่ใช้ชื่อว่า
ครับ
S&C Emporium
ถูกต้อง
นะฮะบอกให้ใครดูต่อๆกันไปก็ได้นะฮะว่าเราก็สามารถเป็นพ่อครัวได้ เอาละฮะวันนี้เชฟมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ อย่างเคยฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้เจอพวกเราต่อไปในเทปหน้า ถ้าไม่กดไลค์กด Subscribe เทปหน้าแบงก์ก็จะไม่มาแล้วผมก็จะไปทางอื่นแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเอาละฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเชฟปูมากๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับแบงค์
ท่านผู้ชมฮะวันนี้รายการของเราเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ